สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 28 ตุลาคม 63 นะครับ ก็วันนี้แหม มีแรงขายตอนเปิดตลาดนะ กดมาต่ำกว่า 1,200 แต่ว่าก็มีรายย่อยเราเข้าไปซื้อนะครับ ดันขึ้นมานะ จนขึ้นมาปิดบวกได้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันดูว่าเซ็ตแล้วก็หุ้น Most Active 10 อันดับเนี่ย จะไปในทิศทางไหนในวันที่ 28 นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่เซตกันก่อนนะ เซตก็อย่างที่บอกครับหลังจากที่ดันนะครับมาทดสอบแนวรับที่ 1,200 ไม่ผ่านนะครับ นั่นหมายความว่าก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 1,218 นะครับ มากกว่าลงมาทดสอบที่ 1,200 นะ สำหรับการเทรดหุ้นก็ เทรดเป็นรายตัวไปนะครับ เพราะว่ามันก็ยังเป็น sideway down อยู่นะ ตัวถัดไป STGT นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านที่ 90 บาทได้นะครับ ก็นะยังเป็น sideway อยู่ในกรอบ 62 บาท 25 สตางค์ถึง 90 บาทละกัน ช่วงนี้เนาะแนวรับก็อยู่ ข้างล่างนะคือ 87 บาทนะครับ 87 บาท คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็อย่างที่บอกครับ รอยืนเหนือ 90 บาทให้ได้ก่อนละกันค่อยเทรดเนาะ ตัวถัดไป BANPU เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 5 บาท 20 ถึง 7 บาท 70 นะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านแนวต้าน 6 บาท 70 ไปแล้วครับ แนวถัดไปที่เขาจะขึ้นไปทดสอบก็คือ 7 บาท 70 นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 5 บาท 70 เนาะ แล้วก็ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็สามารถเข้าซื้อได้แหละ ถ้าคุ้มนะ คุณว่าคุ้มมันก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับ แนว ต้านอยู่ที่ 7 บาท 70 นะครับ ตัวถัดไป STA นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม ขาขึ้นนะ ก็ยังไม่สามารถผ่าน 32 บาท 75 ได้นะ ก็ลุ้นคลอเคลียร์คลอเคลียร์อยู่นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็จะขึ้นไปต่อที่ 36 นะครับ คนที่มีของก็ ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ 28 บาท 50 สตางค์นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็อย่างที่บอก 33 ยืนได้ค่อยว่ากันนะครับ ตัวถัดไป SCB เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ 60 บาท แนวต้านอยู่ที่ 67.50 ไม่เทรดนะครับ คนที่มีของก็ วาง stop loss ไว้ 60 บาทละกัน ส่วนคนที่ไม่มีของไม่เทรดนะ MINT เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แนวรับถัดไปคือ 16 บาท 50 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 17 บาท 70 ไม่ควรมีของแล้วเนาะตัว MINT นะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่มีของก็ ไม่เทรดนะครับหรือว่าจะรอก็รอแถวๆ15 บาทไปเลยเนาะ KBANK ก็เป็นแนวโน้ม sideway down อยู่ในกรอบ 70 บาทถึง 79.75 นะครับตอนนี้ HA เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนั่นหมายความว่าอะไรมีโอกาสลงไปทดสอบที่ 70 บาทมากกว่าขึ้นไปทดสอบที่ 79.75 นะครับคนที่มีของก็อย่าให้หลุด 70 บาทนะ ส่วนคนไม่มีของไม่เทรดนะครับ ขาลง PTT เป็นแนวโน้มขาลงนะครับมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 31 บาท 75 นะถ้าหลุดแนวนี้เนี่ย 28 บาท 75 นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 33.75 เนาะไม่ควรเทรดอยู่แล้วนะครับตัวนี้ CPALL ก็หลุด 56.25 ไปแล้วเนาะแนวถัดไปก็คือ 51.75 นะครับแนวถัดไป 51.75 คนไม่ควรมีของแล้วเนาะถ้าคนดูช่องผมมาตัว CPALL ไม่มีของตั้งแต่ หลุดเท่าไหร่อ่ะหลุดประมาณ67 บาทแล้วนะครับ เนาะ โอเค ตัวถัดไป AOT ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 48 บาท 50 สตางค์ถึง 61 บาท 50 สตางค์นะครับมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 52 เนาะถ้าหลุด 52 ก็ ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลยเนาะ โอเค ตัวถัดไป SCGP นะครับก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 35 บาทถึง 36 บาท 75 สตางค์เนาะตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 36 บาท 75 สตางค์นะถ้าหลุด 35 บาท 25 สตางค์ก็ไม่ดีนะครับ หรือหลุด 35 บาทนี่แย่นะครับไม่ดีเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับครบ 10 ตัวแล้วนะหวังว่าข้อมูลนี้คงมีประโยชน์กับนักลงทุนนะครับที่สามารถเอาไป ประกอบการตัดสินใจเนาะถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็สามารถ คลิกลิงก์ด้านล่างสอบถามได้เลยนะครับว่าถ้าจะเรียนเนี่ยต้องทำยังไงนะครับโอเควันนี้คงประมาณนี้ครับ